ครับตัวนี้ มองปลาบึกไงครับ <laughs> พี่น้อง มองปลาบึกหรือว่ามองปลาเอิญปลายังแล้วแต่ปลาสวงสวายถึงเบิดนะครับ45 45เส้นหน่อยๆเนาะ
โอ้ย 45
45เส้นนะตอนนี้15เส้นครับเอาไปทดลองนำโค้งนะครับ บ่ไหวครับผมบ่เบิ่งสังขารพี่ <laughs> ดึงบ่ขึ้นครับหนักหลายครับพี่น้อง พี่น้องครับ ครับมอง แจมๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาลงไปให้ มันแห้งก่อนเด้อตอนนี้มันบ่ทันแห้งเดี๋ยวสิส่งให้ จัดส่งให้ตอนนี้กำลังเอาขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆนะครับเอาไปเทสเบิ่งแล้วครับ นี่ไปเทสเบิ่ง เขาตากบ่เด้อจังสีมันก็แห้งอยู่บ่
เอาไป ถ้าตากไว้ก็ได้
พึ่งบ่
ถ้าว่าสิไหลก็สิแก้ป้อมออกนี่เดี๋ยวมัดป้อมใส่ว่างซอกสมุนนี่เอา